สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับ ต้นหางนกยูงฝรั่ง จากข้อมูลอ้างอิงของ ที เอช ดอท เอ็ม ดอท วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี ทำให้ทราบว่า ต้นหางนกยูงฝรั่ง หรือเรียกว่านกยูง นกยูงฝรั่ง ชมพอหลวง ส้มพอหลวง หงอนยูง อินทรี ยูงทอง ต้นหางนกยูงจัดเป็นพันไม้จากทวีปแอฟริกา อยู่ในวงพืชตระกูลถั่ว เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ผลัดใบในหน้าแล้ง ทรงพุ่มแผ่กว้าง ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น ดอกเป็นช่อออกที่ปลายกิ่ง มีกลีบห้ากลีบ
พามาชมดอกหางนกยูง
สีแดงจัดจนถึงสีส้ม ฝักเป็นลักษณะฝักถั่วแบนยาว
ช่วงนี้เขาก็จะกลายเป็นสีแดงเข้มแล้วนะคะ
เมื่อแก่ จะเป็นฝักแห้ง
สวยสดใสค่ะ
แข็ง สีดำ
ดูดอกของเขาสิคะ
ถิ่นกำเนิดเดิมของต้นหางนกยูง อยู่บนเกาะ
แจ่มมากเลย
มาดากัสการ์ ทวีปแอฟริกา
ดูใบของเขาสิคะ
ค้นพบครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช
เนี่ยค่ะ
สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด โดยนักพฤกษศาสตร์ชาวออสเตรเลีย
เขามีฝักด้วย
ในประเทศไทยมีผู้นำเข้ามาปลูกเพื่อความสวยงาม
ว้าว
โดยปัจจุบันมีต้นหางนกยูงสองชนิด
ฝักอ่อนเขาค่ะ
คือหางนกยูงฝรั่ง ซึ่งเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ และอีกชนิดหนึ่งคือ ต้นหางนกยูงไทย
ลักษณะของฝักอ่อน
ซึ่งก็เป็น ไม้พุ่มและดอกสีสดใสหลากสีเช่นกัน ในด้านสรรพคุณทางสมุนไพรของต้นหางนกยูงฝรั่ง รากสามารถนำมาต้มหรือทอดรับประทานกับอาหาร
สวยงามมากๆค่ะ
ราก เป็นยาขับโลหิตในสตรี
ค่อยๆดูกันไปนะคะ
แก้อาการบวมต่างๆ ลำต้นนำมาฝนทาแก้พิษ ถอนพิษสัตว์กัดต่อยได้ เมล็ดอ่อนของหางนกยูงฝรั่ง นำมากินสดๆได้ สำหรับเมล็ดแก่ ต้องนำมาทำให้สุกเสียก่อนจึงจะกินได้ เพราะมีสารประกอบบางชนิดที่เป็นพิษ แต่จะถูกทำลายด้วยความร้อน ดอกสามารถนำมาฆ่าแมลงหวี่ได้ ว้าว ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจาก ที เอช ดอท เอ็ม ดอท วิกิพีเดีย ที่ทำให้ทราบถึงถิ่นกำเนิดของต้นหางนกยูงฝรั่ง รวมไปถึงสรรพคุณทางสมุนไพรของต้นหางนกยูงฝรั่ง ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ